สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลบ้านก่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ จากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านก่างนะครับ เป็นคือกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับ ก็คือทำหัตถกรรมชิ้นนี้นะครับ เพื่อเป็นใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำขายบ้างในบางส่วนครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของการเรียนรู้หัตถกรรมพื้นบ้านของพวกเราเลยดีกว่าครับตามมาครับ จากการที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ จากป่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านก่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำฉลอมกันนะครับ เรามาเริ่มดูขั้นตอนกันเลยครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ขั้นตอนที่ 1 นำตอกวางเป็นกากบาท นำเส้นที่ 3 และ 4 วางในลักษณะคล้ายเครื่องหมายดอกจัน และนำเส้นที่ 5 สอดเข้าไปให้ขนานกับเส้นกากบาทในครั้งแรก และทำลักษณะนี้วนไปเรื่อยๆ จากนั้นทำการล็อกไม่ให้สามารถขยับได้ และจัดรูตรงกลางหรือที่เรียกว่าตา ให้เป็นทรงหกเหลี่ยมให้สวยงาม ขั้นตอนที่ 2 นำตอกมาจัดเรียงให้แต่ละฝั่งนั้นมีจำนวนเส้นที่เท่ากัน และทำการมัดในแต่ละด้านแต่ละมุม เพื่อทำการล็อกอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ตอกสามารถขยับได้ และทำเช่นนั้นต่อไปเรื่อยๆ และจัดระเบียบให้ตาของฉลอมนั้นเท่ากันอยู่เสมอ โดยรายละเอียดในการจัดวางตำแหน่งของตอกนั้น เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก จะต้องใช้ความเข้าใจในการปฏิบัติจริงถึงจะเข้าใจเมื่อเราทำฐานเสร็จแล้วนั้น ต่อไปเราจะมาสอนการขึ้นโครง ดังตัวอย่างฉลอมอันนี้นะครับขั้นตอนที่ 3 ในการขึ้นโครงนั้นจำเป็นต้องนั่งชันเข่า เพื่อนำฐานของฉลอมนั้นให้เข้ากับรูปเข่าของเรา จะได้เป็นรูปทรงที่สวยงาม จากนั้นนำตอกที่เส้นยาวๆ สานบริเวณก้นของฉลอม โดยการสานนั้นจะสานตามมุมต่างๆของฐานของฉลอม และทำการล็อกอยู่เสมอเพื่อไม่ให้ฉลอมนั้นเคลื่อนได้ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อขึ้นรูปเส้นแรกได้แล้วนั้น ก็ทำต่อไปเรื่อยๆประมาณ 2-3 เส้น ตามขนาดของฉลอม โดยขั้นตอนนี้จะถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการสานฉลอมเลยก็ว่าได้ขั้นตอนที่ 5 เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนั้น เราก็ทำการมัดปากของฉลอมให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม ตามแบบฉบับของชาวบ้าน และเราก็จะได้ฉลอมที่รูปทรงสวยงามตามแบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้ เราต้องขอขอบคุณวิทยากรทุกๆท่าน ที่ให้ความรู้กับพวกเราอย่างเต็มที่ โดยไม่หวงวิชาความรู้แม้แต่นิดเดียว ขอบคุณครับ